เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะฮะใน S ที่ 24 นะครับเปิดวันที่ 2 เดือนมิถุนายนนี้นะครับคลิปรีวิวประจำสัปดาห์นี้ไปลุยกับ S24 ของ Yulgang Thai พร้อมกันนะครับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะต้อนรับเซิร์ฟเวอร์มีกิจกรรมมากมายนะครับกิจกรรมแชร์นะครับแจก 100 point นะฮะแล้วก็ 1 ล้านตำลึงที่สำคัญคือแจกเหล็กม่วง 30 ชิ้นนะครับมูลค่า 1,000 point นะมีระยะเวลากำหนดอยู่ที่ 2-8 มิถุนายน ปี 2566 นะครับกิจกรรมต้อนรับโยกังไทยนะฮะเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายที่ผมชอบก็จะเป็นกิจกรรมแจกเหล็กม่วงเลยฮะ <laughs> เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ patch ใหม่ครับทุกคนอัปเกรด patch ใหม่มีอาชีพทั้งหมด 9 อาชีพนะครับมีนักมวยนักพิณนะครับแล้วก็อุปกรณ์อยู่ที่ 120 นะครับเลเวลไวมากๆนะครับแจกฟรี VIP 8 ถึง VIP 16 หลังจากกดแลก point ตำลึงถึงจะได้รับนะครับ EXP คูณ 100 เลเวลตัน 129 คลาส 5 นะครับเวลง่ายมากๆเลยรายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยในตัวเกมพร้อมๆกันเลยขอเลือกเป็นตัวมือธนูแล้วกันนะฮะแน่นอนครับเลือกเล่นเป็นเพศผู้หญิงนะครับตัวละครก็กวนนิโคโยกังนี่เป็นเกมที่มีตัวละครที่เลือกเล่นเยอะเลือกเพศเลือกสายเล่นได้ด้วยนะครับเด้งเข้ามาสู่หน้าตัวเกมครับโอ้โหแผนที่หิมะนะครับเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วทุกคนอากาศร้อนมากนะครับแล้วก็มีฝนตกมากนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนั่นเองนะครับของจะแจกฟรีมี NPC น่ารักน่ารักสอนเราเล่นเบื้องต้นนะครับของแจกฟรีเริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์โยกังไทยมีของแฟชั่นแจกมาให้เราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอาวุธหุ้มของแฟชั่นก็แจกฟรีนะครับรวมถึงรถพาหะเรียกว่าสัตว์ขี่ได้ไหม <laughs> ตัวนี้เป็นพาหะนำทางรถเครื่องหมายนะครับทำให้เรา quest เร็วขึ้นสะดวกสบายตัวนี้ก็จะแจกฟรีนะครับสามารถกดขี่ได้เลยบวกค่าพลัง 418 นะครับฟรีนะฮะของแจกเพิ่มเติมอย่างอื่นนะครับมีพวกสัตว์เลี้ยงราหิต3ชั้นของอัปเกรดหินเล็กนอกโลกของอัปเกรดหลายๆฟังก์ชันก็จะแจกมาฟรีส่วนพวกของแฟร์นะครับเลือกดูที่ choice นี้ได้เลยนะฮะผ้าคลุมนะครับมีรูปลักษณ์อาวุธนะครับแล้วก็รูปร่าง magic นะพวกนี้ได้เป็น แปลงร่างไปรูปร่าง magic พวกนี้ใช่ไหมมีอาวุธครับที่เขาแจกมาฟรีเป็นอาวุธหุ้มครับทุกคนตัวนี้ใส่ฟรีได้เลยครับนี่กับของแฟชั่นนะเป็นพวกชุดแจกมาทั้งเพศชายแล้วก็หญิงนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยส่วนตัวผมก็จะเป็นชุดนี้ครับ Snow Christmas หญิงนะครับสามารถสวมใส่ได้ฟรีนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าเลเวลไวมากๆนะครับเลเวลไวมากๆเลยเราค่อยไปดูแล้วกันเนาะรีวิวโบนัสกันก่อนนะครับกิจกรรมโบนัสนะครับในเซิร์ฟเวอร์มีอะไรบ้างอุ้ยเดี๋ยวปลดล็อก skill แล้วเหรอนี่ผมแค่ skill เดียวเองนะปลดล็อก skill แล้วโอ้โหน่าจะเวลไวจริงๆ สายธนูเนี่ยมันสามารถยิงไกลได้รายละเอียดกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมโบนัสนะฮะตัวนี้เป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับให้เรามารับของรางวัลแล้วก็ล่าของรางวัลนั่นเองนะครับมีลงชื่อครับรับของฟรีนะฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยของก็จะตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกของอัปเกรดหรือว่าตำลึงล็อกก็ตามแต่นะครับรวมถึงของอัปเกรดในหลายๆฟังก์ชันก็รวบรวมอยู่ในที่สำคัญเป็นอีเวนต์ฟรีนะครับมีรางวัลยืนออนไลน์ด้วยอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ฟรีนะครับแค่ยืนออนไลน์ก็จะได้รับของตอบแทนเป็นพวกนี้เลยนะครับอีเวนต์น้องไก่ต่างๆดอกกุหลาบพวกของอัปเกรดตัวกิจกรรมอีเวนต์ฟรีนะครับอีเวนต์ฟรีทุกวันตัวนี้แจก
เดี๋ยวเรามาต่อ
EN นะ3เวลา 8 โมงเที่ยง 6 โมงเย็นนะครับโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกก็มีแทรกแซงอยู่ในนี้ด้วยนะครับเติมเงินครั้งแรกได้รับฉายาหยกซีคูณของอัปเกรดเรียกได้ว่าเป็นเซตกล่องทูแล้วกันนะครับก็อยู่ในนี้ใครที่เติมเงินครั้งแรกจะได้รับไปมีกิจกรรมสุ่มฟรีด้วยนะครับนี่แล้วก็มีกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะฮะ level up รับไปเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมพวกนี้ได้รับง่ายมากนะครับเลเวล10เนี่ยได้รับตำลึง 10,000 ครับแล้วก็ของอัปเกรดรวมถึงสัตว์เลี้ยงพาหะต่างๆก็แจกมาตามเลเวลนั้นๆสูงสุดครับอยู่ที่เลเวล66จะแจกมานะครับสำหรับอีเวนต์นี้โคตรชอบเลยนะครับแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับมี arena สถานฝึกฝนบังคับตลาดทศกัณฐ์ล่มนะครับก็มีด้วยใครที่เป็นสายแบบแข่งขันนะเล่นกิจกรรมอีเวนต์นี้ได้เลยนะครับแลกสัตว์เลี้ยงครับต่อไปก็จะเป็น choice แลกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงพาหะแลกเปลี่ยนไอเทมที่อยากจะเปลี่ยนไม่ได้ใช้ของอัปเกรดนะครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรมเพิ่มเติม drop item นะฮะหันสางสะสมแลกก็พวกคนนี่แหละนะครับเอามาแลกของเพิ่มเติมได้มีพวกหินเหล็กนอกโลกของอัปเกรดหลายๆฟังก์ชันรวบรวมอยู่ในนี้รวมถึงตำลึงด้วยนะครับใช้โคน1ชิ้นแลกตำลึงได้ 10,000 นะฮะกำหนดอยู่ที่50 ครั้งต่อวันนะครับก็ 50,000 อ่ะใช่ไหมไม่น่าเชื่อเลย 500,000 ป่ะ <laughs> แลกไอเทม rare นะครับถ้วยโยกังของพรีเมียมแลกโปรไฟล์ต่างๆนะครับก็มีให้แลกอยู่ในนี้โหแล้วก็แลกรองเท้า120ครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาอัปเกรดใหม่ล่าสุดสูงสุดอยู่ที่120 ขั้นนะฮะแลกข้อมือเวล120ครับแลกพวกกระบอกนะฮะอันนี้แค่กระบอกป่ะ แลกพวกเกราะนะครับเลเวล120นะครับแลกจุดเตะอาวุธเทพแลกของแจกฟรีมูลค่า 1,000 point นะครับเป็นพวกเหล็กม่วงนะแจกฟรีไม่ใช่ฟรีเดี๋ยวต้องไปแชร์ก่อนนะครับเป็นกิจกรรมแชร์ละกันเอามาแลกของได้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็บอกว่ามูลค่า 1,000 point เลยนะครับมีกำหนดจำกัดวันด้วยนะฮะเทศกาลสงกรานต์นะครับก็มีด้วยนะครับเฮ้ย มีชุดพวกนี้ด้วยเหรอชุดสงกรานต์ครับทุกคนเนี่ย สวยมากมีฉายาสุขสันต์วันสงกรานต์ 2020 ด้วยนะครับ แป้งชมผ้าหะนะครับ ตัวนี้ก็มีให้เราเลือกเล่นโดยใช้ของแลกแร่หยกม่วงนั่นเองนะครับ มีแลกท่าไม่ตายนะครับ หรือว่าจะเป็นแลกรับรองเท้า แลก skin จิตนะครับ แลกชุดแฟชั่น แลกพวกเศษอาวุธเทพนะครับ แลกรับพาหะ แลกโปรไฟล์เดี๋ยว รับพาหะก็จะเป็นตัวนี้อัปเกรดนะครับซึบะตัวร้ายทุกคน แลกโปรไฟล์เท่ๆนะครับ แลกของทำอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มีให้เราเลือกแลก แลกเสียตำลึง แลกรับแหวนครับ เลเวลน่าจะเป็นดั้งเดิมปะ พวกแหวนต่างๆเนี่ย เลเวล 94 96 อะไรพวกนี้ แลกทำอาวุธลับนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันอัปเกรดใหม่นะ แลกสร้อยคออันสุดท้ายนะครับ สร้อยคอก็เลเวล 98 แน่นอนครับ มันต้องไล่ step level อยู่แล้ว แล้วก็แลกมาใช้ได้นะครับ อีเวนต์ให้เราตามล่าสนุกมากมาย แลกฟรี แลกทู แลกอีเวนต์มีหมดเลยในกิจกรรมโบนัสนั่นเองนะครับ ส่วน top up เติมเงินต้องมาดู choice นี้ ใครที่เติมเงินบัตรเลือดเดือดนะครับ 50 point นะ ได้รับของเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็อ่านได้ choice นี้เลย เพิ่ม damage ทุกวันได้รับ EN เพิ่มขึ้น XP ออฟไลน์รายวันเพิ่มขึ้น อะไรอย่างนี้ มีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ บัตรเดือนได้รับเป็นตำลึง 10,000 นะครับ ทองแท่ง 5 อันนะ ของอัปเกรดเลเวลขั้นกลางนะครับ มันเป็นยันอัพเลเวลขั้นกลาง 41 70 เลเวลนะครับ ตัวนี้ก็แจกมาไม่ใช่แจกดิ เติมเงินบัตรเดือนนะครับ เติมเงินครั้งเดียวได้รับของประมาณนี้ เติมเงินสะสมได้รับของ rare ส่วนใหญ่แล้วเป็นของแลกครับทุกคน เติมเงินสะสมของแลกกับอัปเกรดตัวละครดูได้ง่ายๆเลยนะครับ กับเติมเงินทุกวันเนี่ยใช่แล้วครับ เป็นของ True นั่นแหละนะครับ เฉพาะคนที่เติมถึงจะได้รับไปนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้ กิจกรรมโบนัส กิจกรรม top up เติมเงิน กิจกรรมหมุนก็จะมีประมาณนี้สุ่มได้นะครับ นี่แล้วก็ของ drop monster เป็นตำลึงเลเวลง่ายนะครับ ซึ่งเขา confirm มาเลเวลง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะลอง test ดูว่าเลเวลง่ายจริงๆหรือไม่นะครับ โอ้โห ตีแป๊บเดียวเลเวล 5 นะครับ น่าจะได้รับอีเวนต์นะฮะ เลเวล 10 ได้รับตำลึง 10,000 นะครับ ง่ายๆเลยทุกวันนี้โยกัง เซิร์ฟ yulgang Thai เนี่ยสามารถเวลได้ไวจากเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะครับทุกคน ผมจะลองยิงดูนะครับ โอ้โห กระตุกเลย ยิงทีของแบบ drop เข้าตัวเยอะมากนะทุกคน นี่ฮะ เปิด skill แล้วนะครับ skill ใหม่ เปิดเรียบร้อยนี่ skill อะไรอ่ะ กระโดดยิงปะ ใช่ กระโดดยิงจริงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลประมาณ 8 แล้ว ยิงแค่ถึง 10 ครั้งไหมเนี่ย ไวจริงๆครับ โอ้โห เลเวล 9 แค่ skill ติดตัวนะ ไม่ได้ใช้ skill เพิ่มเติมนะครับ เปิดล็อก skill จันเย็นสะพรั่งนะครับ อุ้ยเดี๋ยว จันเย็นสะพรั่งนะ นี่คือชื่อ skill ตัวนี้นะครับ ยิง อ๋อ กระจายนะฮะ กระจาย damage ครับ โอ้โห ตอนนี้ผมเลเวล 10 แล้วทุกคน เปิดฟังก์ชันตัวนี้เรียบร้อยนะ พลังรบพุ่งแรงนะ status สุดแรงคุณค่าที่คู่ควร ตัวนี้น่าจะเป็น ฟังก์ชันที่เปิดเวลาเราโกรธนะครับ นี่ก็สามารถสวมใส่ได้เลย เพิ่มพลัง BP อยู่ที่ 1,200 ตอนนี้ผมเลเวล 10 แล้วยิงแค่ไม่กี่ skill นะครับ ก็จะได้รับตำลึง 10,000 นะฮะ เราจะไปซื้อของในร้านค้านะครับ เพราะว่าจะพาทุกคนไปดูร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับ ร้านค้านะครับมีของขายตามที่เราคุ้นเคย มีพวกตำลึงล็อกตำลึงไม่ล็อกนะฮะ ทองแท่ง เหรียญมังกรนะครับเขาเรียกเหรียญมังกรบ้านตัวนี้ ของแร่เรียงลำดับตามนี้เลยนะครับ ยากง่ายของดีของหายากนะครับ ก็จะใช้ของที่ซื้อหายากเหมือนกันนะครับ เช่นตำลึงล็อกนะของก็ขั้นต้นครับ แต่ก็มีของแฟชั่นให้เราซื้ออยู่นะจำนวน 5 ชุดเลือกซื้อได้เลยนะครับ เรามีตำลึงฟรี 10,000 อ่ะ 10,000 ฟรีแบบทำอีเวนต์นะ ไม่ใช่กิจกรรมแชร์ แชร์ก็ได้รับ 1 ล้านนะก็ไปติดตามได้ กิจกรรมสวนนะก็มีขายของอัปเกรดเยอะแยะมากมาย ก็ซื้อมาอัปเกรดตัวละครได้สบายสบายสบายเลยนะกับกิจกรรมแชร์นะ ส่วนไม่ล็อกเนี่ยของก็จะ rare นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดรูปลักษณ์ต่างๆ สวนของก็จะ rare ขึ้น ทองแท่งก็จะ rare ไปอีกนะครับ <laughs> เรียกได้ว่า rare โคตร rare นะครับ ก็จะมีของสวยนะไม่ว่าเป็นชุดแฟร์เท่ๆชุดแฟร์ที่หายากๆ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเหรียญมังกรพวกนี้ของ rare สุดๆ เรียกได้ว่า limited ไหมพวกนี้หายากมากนะครับ คือใส่แล้วเนี่ยจะโคตร rare นะครับ เรียกได้ว่า rare แห่ง rare ก็จะมีประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai S ที่ 24 ของเขา ใครที่ชื่นชอบนะฮะในเกมโยกังห้ามพลาดเซิร์ฟเวอร์นี้ ส่วนท้ายคลิปวิดีโอเช่นเดิมเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในchannel ผมด้วยนะครับ มีเกมอะไรเปิดใหม่เกมเก็บเวทต่างๆนะครับ จะมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม